อ่ะ นี่ก็ติดถนนนะฮะเนี่ยถนนอยู่ ที่นาอยู่ขวามือนี่ครับ หน้ากว้างมากๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กับผม นายนพดลนะครับ เชียงรายขายที่ดินนะครับแอดมินเชียงรายครับวันนี้มาดูแปลง อำเภอพานนะฮะจังหวัดเชียงรายนะครับผมอยู่ตำบลเจริญเมืองนะครับผม เป็นที่นาติดถนนดำหน้ากว้างร้อยกว่าเมตรนะครับผม ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะฮะ จำนวนสิบเอ็ดไร่นะครับผมโดยแปลงนี้เราจะเข้าไปทาง ใกล้ๆกับหลังตลาดเจริญเมืององค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมืองนะครับไปทางวัดเจริญเมืองนะครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้นะฮะกล้วยหมู่สามนะฮะตำบลเจริญเมือง
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
นี่ฮะ ขับตรงไปเรื่อยๆฮะ ที่ดินจะติดถนนตรงนี้นะครับผม อ่าอีกประมาณหกกิโลเมตรหรือเก้านาทีจากตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันฮะที่ดินเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้เราอยู่บ้านกล้วยตำบลเจริญเมืองอำเภอพานนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านป่ายางหมู่แปดนะครับผม อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แล้วครับผมติดถนนเส้นนี้ครับผม
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะผ่านวัดป่ายางนะฮะ ที่ดินอยู่ทางซ้ายมือนะครับ มีไฟฟ้ามีชุมชนนะครับไม่เปล่าเปลี่ยวนะฮะ เป็นที่นานะครับ ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ นี่ฮะจะมีไฟฟ้าสามเฟส มีชุมชน มีสาธารณูปโภคครบครันอินเทอร์เน็ต เคเบิลทีวี มีหมดนะฮะ บรรยากาศภูเขาล้อมรอบนะครับผม ลักษณะจะเป็นที่นานะฮะทำนาปีละสองครั้งนะครับ อยู่บ้านป่ายางนะครับตำบลเจริญเมืองอำเภอเมืองเอ้ยอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ เนี่ยไปถึงที่ดินแล้วฮะ
อีกสี่ร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ฮะเริ่มจากตรงนี้ฮะที่ดิน นี่ครับ แปลงนี้ครับผม นี่ฮะอยู่ซ้ายมือนะครับ ที่แปลงนี้ติดถนน แต่ติดถนนจากโค้งตรงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะเป็นยังไงนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ มีไฟฟ้ามีชุมชนพร้อมนะฮะ นี่ครับ ติดถนนเส้นนี้เลยนะฮะ ที่ดินก็จะเป็นที่นาตรงนี้นะครับ ที่นาตรงนี้สุดตรง ไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับมันโอ้ถือว่าถูกมากนะครับ เนี่ยเริ่มจากตรงนี้นะครับ ข้าวเหลืองๆนี่ฮะ แต่ผมเยอะลึกหน่อยฮะ ประมาณสองเมตรนะครับ เนี่ยมีไฟฟ้าใกล้ชุมชนฮะ แปลงนี้ครับ ถึง ตรงห้างที่นาเลยนะครับ สิบเอ็ดไร่นะครับ นี่ฮะ บรรยากาศจะเป็นภูเขาล้อมรอบนะครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะฮะ ใครกำลังที่มองหาที่ดินถูกๆอำเภอพานนะครับ สิบเอ็ดไร่นะฮะ ติดถนนดำเลยนะฮะ ทำโกดังได้ครับ ทำที่เก็บรถบรรทุกได้นะฮะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ รถสัญจรไปมาสะดวกสบายครับ เนี่ยที่ดินตรงนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวตรงโน้นนะครับ นี่ฮะ หน้ากว้างเกือบสองร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปลงไปดูลงที่นากันฮะ นี่ครับ นาชุ่มชื้นดีนะครับ ติดถนนน้ำดีตลอดครับ ถม ถมได้ประมาณสองเมตรนะครับ สองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ นี่คือน้ำนะฮะ ดินดีน้ำดีนะครับ ใกล้ชุมชนนะฮะ อยู่บ้านป่ายางนะครับ ตำบลเจริญเมือง อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายนะครับ สองแสนห้าหมื่นบาทต่อไร่ มีสิบเอ็ดไร่เศษนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศโดยรอบ วิวสวยมากเป็นภูเขาเลยนะฮะ แปลงนี้สามารถสร้างจัดสรรได้สร้างโรงงานได้ครับ แบ่งขายได้สิบเอ็ดไร่นะฮะ ห่างจากตัวเมืองเชียงราย สี่สิบ กิโลเมตรนะครับผม ห่างจากตัวเมืองอำเภอพานประมาณ ห้า กิโลเมตรนะฮะ เป็นที่นานะครับนาปีละสองครั้งนะครับ น้ำดีดินดีนะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
บรรยากาศดีมากๆเลยครับ นี่ฮะ มีรถสัญจรไปมาสะดวกครับ ไม่เปล่าเปลี่ยวใกล้ชุมชน แต่ข้อเสียแปลงนี้คือที่มันต่ำนิดนึงนะฮะ ผมนี่ก็ประมาณเกือบสองเมตรครับ ไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ติดถนนดำนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสุดเขตของแปลงนี้กันนะเป็นยังไงนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับหนึ่งใบเท่านั้นนะฮะ บรรยากาศภูเขาล้อมรอบนะครับ สวยเลยนะครับแปลงนี้ ดินดีน้ำดีครับ รถสัญจรไปมาสะดวกไฟฟ้าครบครันนะฮะ แต่น้ำประปาต้องต่อเองนะฮะ ดูวิวบรรยากาศรอบๆแปลงนี้นะครับ หน้ากว้างมากๆครับ ในประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะครับ ถือว่าถูกนะฮะที่ดินอำเภอพาน ถ้าเทียบกับอำเภอเมือง โอ้โห เชียงรายไร่เป็นล้านนะครับ เดินทางประมาณจากตัวเมืองประมาณสี่สิบนาทีนะครับ ดินดีน้ำดีเหมือนกันนะฮะ แต่อำเภอพานนะฮะแนวเขตจะสุด สุดตรง นี้ฮะ กระท่อมนี่นะครับ ถึงขอบแหลมๆตรงนั้นนะฮะ นี่ฮะ ขอบแหลมตรงนั้นนะครับ แล้วก็ยาว นี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่นะฮะ นี่ครับนี่กระท่อม เนี่ยสุดตรงคะนานี่ฮะ อันนี้ไม่ใช่ทางสาธารณะฮะถนนขั้นเหมืองนะฮะ ที่ดินสุดตรงนี้นะฮะ กว้างมากครับ นี่ฮะนี่คือแนวสุดของที่ดิน สวยมากครับ สิบ สิบเอ็ดไร่นะฮะเอกสารสิทธิ์โฉนด น้ำดีดินดีนะครับ รอบล้อมด้วยภูเขา เดี๋ยวเราไปดูหน้าถนนกันนะฮะ เสียอย่างเดียวครับถมลึกหน่อยครับสองเมตร แปลงนี้สวยครับติดถนน ถึงแม้จะติดโค้งก็อยู่ แนวโค้งกำลังดีนะ ด้านหน้าก็มีลำเหมืองนะครับ ลำเหมืองน้ำไหลเลยนะครับ นี่ติดถนนฮะ สวัสดีครับ แปลงนี่ของใครนี่
ฮะ ไอ้อะ หมู
แกขายมั้งครับ
ฮะ
แกขายอ่ะ
ขายอยู่
นี่อย่างแกนี่อ่ะถึงถึงห้างนี่อ่ะ
ตั้งแต่ห้างนี่กะ
ห้างนี่เนาะ
ถึงคันเด่นคันนั่นน่ะ
ขั้นกลางนี่แหละ
คันที่เป็นพังก็เงื่อมน่ะ
ตะบุ่นใจเนาะ
ใช่
กลางกลางนี่กลางกลางนี่แหละ
ครับ
มันจะแหลมแหลมนี่แหละ
มันแหลมเข้าไปนี่ให้
อืม บ้านแกอยู่ไหนอยู่แบบนี้ไง
อยู่ไหนน่ะ
ขายมือแล้วครับนี่
แกซื้อมันแล้วเหรอ
อืมจะขายโอ้หน้ากว้างขนาดเนาะ
ซื้อ ฮะ
หน้ากว้างขนาดเลย
หน้ากว้างอ่ะ
สี่สิบโอ้ไปสองร้อยเมตรปุ่นเนี่ยถึงโก้งมันเนาะถึงตีรถก่อนรถผมจอดมันเนาะ
เออ
มันเนาะ
ตึกดีญาตายฮะนะกะ
หน้าตายนั่นน่ะ
เออ
ตีพุ่มมาหนาไหมเนาะ
เออ
อืม ทำนี่เขาตอหน้าปลาปลาที่ไหนวะนี่มีเหรอ
ปลาลัดนี้รู้
มีหน้าปลาปลาด้วยมั้งเหรอ
นี่อ่ะ
อ๋อ แต่มันถมลึกไปหน่อยเนาะ ถมสองเมตรด้วยเนาะ
ถึงก็
ต่ำขนาด ต้องพาไปดู
ถ้าพูดนี่ถึงอ่ะสองเมตรอ่ะ
ครับ
เปียมถนนว่านะ
ครับผม
พูดนี่ถึงอ่ะ
อันนี้บอกให้ดึงนะ อืม ถมไม่ถึงสองเมตรมีน้ำประปา มีไฟฟ้านะครับ หน้ากว้างไปสองร้อยกว่าเมตรนะฮะ
นี่ก็จะขายเนี่ยถ้ามีใบแล้ว
ลุงของของลุงอะ
เออ
ของลุงอะ มีใบเหรอ มันเป็นยัง
ปีมันบ่เซ็นนะ ถ้าปีมันเซ็นขายไปเลยไปเลย
ทำไมเปอร์เซ็นต์ครับ
รู้มั้ยเป็นยังหู้
มันเป็นโฉนดอะ
โอ้โห
ตรงนี้ด้านน้ำเหมืองก็ติดน้ำเหมืองน้ำทำทำนาได้กี่เตือครับแถวเนี้ย
ฮะ
ทำนาได้กี่เตือนี่
เดี๋ยวกัน
โอ้หน้าฝนน้ำหนักเนาะ ถ้าสองเตือเจ้าบรานเอายังไงเนี่ย
เพราะว่าร้านหมี
บรานเมีย
อืม
ทำเปิดมือเจ้ากะ อ่ะ
วางความเจริญ
นี่ก็ติดถนนนะฮะเนี่ยถนนอยู่ ที่นาอยู่ขวามือนี่ครับ หน้ากว้างมากๆครับ สวยครับที่ดินแปลงนี้นะฮะ เนี่ยด้านหน้าก็มีน้ำเหมืองฮะแต่เจ้าของนาบอกทำนาปีละครั้ง หน้าฝนน้ำเยอะหน่อย บรรยากาศโดยรอบเป็นภูเขา เหมาะมากครับที่ใครที่ต้องการที่ดินในจังหวัดเชียงรายครับแปลงนี้นะฮะ ไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะฮะ มีสิบเอ็ดไร่นะฮะ โอ้ถ้าเป็นตัวเมืองเชียงรายบ้านดูนางแล โอ้ราชวัฒน์มฟลไร่ไปสองล้านเลยครับ ที่สวยมีอยู่ ตรงนี้เองเนี่ย เนี่ยตอนนี้ผมเดินตามถนนไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะหักแนวโค้งตรงนี้ฮะได้ส่วนโค้งนี้ก็น่ากว้างวันหกสิบเจ็ดสิบเมตรแล้วนะครับ เนี่ยที่ดินของแกนะครับ ติดถนนถึงแม้จะติดโค้งฮะแต่ติดแนวถนนนะสองด้านเลยนะครับสวยเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าเมตรอีกด้านหนึ่งไม่ต่ำกว่าหกสิบกว่าเมตรนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมือง อำเภอพานนะฮะ และไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ นี่ฮะ สวยมากครับ แต่ถมลึกเท่านั้นเองนะฮะ นี่ฮะ ด้านนี้ ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเมตรนะฮะด้านนี้ฮะ เห็นวิวภูเขาชัดเจนเลยนะครับ โน่นนะฮะติดถนนยาว โค้งมานี่ แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ ถึงตรงรถที่ผมจอดนะฮะ โคตรกว้างเลยนะครับ สองแสนห้าหมื่นบาทเป็นของชาวบ้านนะครับ ไม่ใช่ของนายทุนนะฮะ นี่มีระบบน้ำดีมีชาวบ้านบอกมีน้ำประปานะครับ เจาะได้นะครับ แต่เจาะน้ำบาดาลนี่ประมาณหลักแสนนะครับ ชาวบ้านบอก โอ้แต่ธรรมชาติดีๆมากเลยครับ สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด คุณนพดลนะครับเชียงรายขายที่ดินนะครับ ใครชอบแปลงนี้ทักมานะครับ เจอกันใหม่อีกทีนะฮะ คลิปดีๆสวยๆกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ เริ่มตรงนี้นะที่ดินแกนะครับ นี่ฮะ นาย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ เริ่มตรงนี้คณะนี้ตรงไปนะครับ เราหักมุมไปตรงนี้นะฮะ สวยครับที่ดินแปลงนี้ใครมีเงินมีทองซื้อเก็บไว้ดีมากเลยนะครับ แปลงนี้ ที่ดินแห่งอนาคตนะครับ โอเค ชอบแปลงนี้ทักมานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ